ความยากของการแต่งหน้ากิ๊งว่าคือขั้นตอนนี้คือการเขียนอายไลเนอร์ให้เท่ากันนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับ Ginx Glitter นะคะ วันนี้กิ๊งมาพร้อมกับลุคการแต่งหน้าแล้วนะคะ แต่ว่าอย่างที่เห็นนะคะ มีตาที่โล่งเอาไว้นะคะ วันนี้กิ๊งจะพาทุกคนมาแต่งตาไปด้วยกันนะคะ เพราะว่ากิ๊งรู้สึกว่าการแต่งตายังเป็นอะไรที่หลายๆคนอาจจะมองข้ามไม่ให้ความสำคัญอะไรกับตรงนี้นะคะ หรือว่าบางคนอาจจะไม่ได้แต่งเป็นไม่ได้แต่งเก่งเท่าที่อยากจะได้หรือด้วยเหตุผลหลากหลายเนาะจริงๆกิ๊งว่าการแต่งตานะคะ เป็นอะไรที่สำคัญมาก เพราะว่าเวลาที่เราพบเจอกับผู้คนอย่างเงี้ยคือดวงตาเนี่ยจะเป็นอะไรที่คนมองตาเราก่อนอยู่แล้วถูกไหมและยิ่งช่วงนี้นะคะ ยุคโควิดตอนนี้นะคะ ทุกคนคือใส่หน้ากากอยู่แล้วเนาะแล้วเราก็จะเห็นแค่ตากับคิ้ว วันนี้กิ๊งก็เลยจะมาแนะนำทุกคนให้รู้วิธีการแต่งตาแบบง่ายๆ แต่แต่งออกมาแล้วดูมีอะไรดูแบบว่าแต่งตาเป็นขึ้นแล้วก็ใช้สีไม่เยอะ เอาเป็นว่าให้เหมือนทำความเข้าใจว่าจริงๆแล้วมันต้องใช้อะไรบ้างเนาะแล้วก็มีวิธีการแต่งยังไง ให้ทุกคนดูนะคะ อย่างตากิ๊งเนี่ยกิ๊งจะเป็นคนที่ตาเล็กตาสองชั้นทั่วไปนะคะ แต่ว่ากิ๊งก็จะมี dolly eye ตรงนี้ด้วยเนาะมีถุงใต้ตาหรือว่าไงมี dolly eye ตรงนี้ด้วยแล้วก็ตาสองชั้น แล้วก็บวกพร้อมกับริ้วรอยตามอายุนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งคือกิ๊งจะมีรอยร่องพับตรงนี้นะคะ มันเป็นเหมือนแบบมันนอกเหนือจากตีนกาตรงนี้นะริ้วรอยตรงนี้แต่ว่ามันเป็นเหมือนร่องพับของตาที่มันพับลงมาบวกกับโหนกแก้มของกิ๊งที่มันยกขึ้นไปเหมือนพอยิ้มอย่างเงี้ยทุกอย่างมันหยีลงมา มันทำให้เกิดรอยพับตรงนี้สำหรับใครที่ไม่ได้มีตรงนี้ก็จะทำให้วิธีนี้แต่งออกมาได้ง่ายมากๆนะคะ แล้วก็วิธีการแต่งตาของกิ๊งลุคนี้นะมันสามารถแต่งได้กับทุกตาเลยนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นคนตาแบบไหนนะแต่แค่ว่าคุณรู้ระยะของการแต่งตาเนาะว่ามันควรจะอยู่ในระดับไหนอะไรยังไงทาสียังไงใช้อายไลเนอร์ยังไงใช้อายแชโดว์ลงไปยังไง มันก็จะสามารถทำได้ทุกรูปแบบ แต่ว่าขั้นตอนแรกเลยนะคะ ที่กิ๊งบอกเสมอเนาะว่าเราต้องรู้ว่าเราชอบแบบไหนแล้วก็ชอบสีอะไรก่อนโทนสีที่แต่งออกมาแล้วมันขับกับผิวเรา undertone ของสีผิวเราหรือจริงๆ คือเข้าไม่เข้าไม่รู้แต่เราชอบอะอะไรแบบนั้นก็ได้คือแต่ที่แน่ๆคือให้รู้ความชอบของเราก่อนที่กิ๊งเน้นเสมออะเพราะว่าถ้าเรารู้ว่าเราชอบอะไรอะมันจะทำให้ทุกอย่างมันง่ายขึ้น อย่างเช่นวันนี้ที่กิ๊งจะมาแนะนำวิธีแต่งตาแบบนี้เป็นวิธีการแต่งตาอีกแบบหนึ่งซึ่งกิ๊งผสมหลากหลายแบบมากแล้วก็กิ๊งก็แต่งในแบบของกิ๊งเองและกิ๊งรู้สึกว่ามันเป็นวิธีที่ง่ายแล้วแต่งออกมาแล้วดูดี ที่กิ๊งบอกว่าเป็นการแต่งตาที่ง่ายเพราะว่าจริงๆแล้วใช้แค่ไม่กี่อย่างเองนะ4อย่างเองด้วยซ้ำสิ่งสำคัญที่สุดในการแต่งตาก็คือเราก็ต้องมีอายแชโดว์เนาะอายแชโดว์ palette เนี้ยเป็นอะไรที่กิ๊งแบบใช้ตลอดคือมันมีสีที่สวยสีที่กิ๊งชอบแล้วเนื้อก็ดีแล้วกิ๊งก็ใช้ตลอดคือเราใช้จริงอะเราก็เอามาให้ดูแต่งให้ดูเลย แต่สำหรับใครที่ไม่ได้มี palette นี้เนาะกิ๊งว่ายุคนี้ทุกคนมีอายแชโดว์ palette อยู่แล้วเนาะซึ่งหลากหลายแบรนด์เนี่ยมีในราคาที่ไม่ได้แพงมากอยู่แล้วเนาะอีกหนึ่งสิ่งนะคะก็คืออายไลเนอร์นะคะที่เป็นดินสอซึ่งดินสออายไลเนอร์เนี่ยเราจะไว้เขียนที่บริเวณโคนขนตานะคะ เพื่อเติมร่องขนตาให้มันเต็มขึ้นนะคะ อีกหนึ่งสิ่งเหมือนกันก็คืออายไลเนอร์นะคะที่เป็นแบบปากกาเนาะเพื่อความคมชัดของเส้น liner อีกหนึ่งทีนะคะ ไม่จำเป็นต้องยี่ห้อ อะไรยังไง แต่ว่าใช้แล้วไม่ไหลไม่เลอะอะไรอย่างนี้ก็พอเนาะส่วนสีที่กิ๊งแนะนำกิ๊งเป็นคนชอบใช้อายไลเนอร์สีออกน้ำตาลเข้มนะคะ เมื่อก่อนกิ๊งจะใช้ดำหลังๆกิ๊งเป็นคนไม่ค่อยชอบติดขนตากิ๊งก็เลยรู้สึกว่าเมื่อเวลาติดขนตาแล้วมันสีดำแล้วพอเราเขียนสีอายไลเนอร์ที่มันอ่อนไปอ่ะมันเหมือนมันดูโดด อีกหนึ่งสิ่งนะคะที่ขาดไม่ได้เหมือนกันเวลาที่เราจะแต่งตาแล้วให้มันดูสวยดู complete นะคะ ก็คือมัสคาร่านะคะที่เราต้องปัดตลอด ยิ่งถ้าอย่างกิ๊งเงี้ยเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบติดขนตาเงี้ยกิ๊งก็จะติดมัสคาร่ามากๆคือยังไงก็ต้องใช้ถ้าเมื่อแต่งตานะคะ แต่สำหรับใครที่ชอบติดขนตาไม่ปัดก็ได้หรือปัดก็ได้แต่จริงๆก็ควรจะปัดเนาะเพื่อให้ขนตามันดูไม่แยกชั้นกัน หรือสำหรับใครที่ต่อขนตามาแล้วก็คือข้ามขั้นตอนนี้ไปได้เลยกิ๊งจะใช้แค่ 4 สิ่งนี้ก็คืออายแชโดว์อายไลเนอร์2ประเภทนะคะ ดินสอกับปากกาอายไลเนอร์เนาะแล้วก็มัสคาร่าเท่านั้นเลย งั้นเรามาเริ่มแต่งกันเลย คลิปวิดีโอนี้อาจจะดูเหมือนแบบพูดเยอะเนาะเพราะกิ๊งต้องการให้รู้สึกว่าเมื่อดูคลิปนี้แล้วอะสามารถแต่งเป็นได้ทุกลุคทุกสีทุกแบบทุกสามารถแบบเข้ามาดูแล้วแต่งตาเป็นได้เลยอะกิ๊งก็เลยจะแนะนำให้มันเป็นขั้นตอนที่สามารถใช้งานได้จริงจริงๆอะเนาะหนึ่งสิ่งนะคะ เวลาที่กิ๊งจะแต่งตานะคะ กิ๊งจะชอบใช้ contour หรือ bronzer ที่เราใช้เนี่ยวันนี้เลยเอามาคัดเบ้าบริเวณตาของเราด้วยนะคะ ขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนที่สำคัญเหมือนกันนะที่กิ๊งอยากให้ทุกคนใช้ก็คือการคัดเบ้า เพราะว่ามันคือการที่เราจะสร้างโครงตาให้มันชัดขึ้น เวลาที่เราจะแต่งตาลงไปเนี่ยมันจะดูไม่เหมือนเราแบบงมว่าแบบเราควรจะแต่งอะไร เราจะมี guideline อะว่าแบบโอเคชั้นตาฉันอยู่ตรงนี้ ฉันต้องการให้ตายาวขึ้นไปอีก ฉันต้องการแต่งแค่ตรงนี้คือเราจะสามารถกะระยะได้เนาะกิ๊งก็จะใช้แปรงที่กิ๊งใช้ลงดั้งตรงเนี้ยหรือใครมีแปรงอะไรก็ได้ที่มันเป็นแปรงเอาไว้คัดเบ้าเนาะแต่กิ๊งจะใช้แปรงอันนี้ให้ดูเลย ก็คือแตะที่ contour หรือ bronzer ที่เราใช้กับลุควันนั้นเลย เพราะว่ามันจะสามารถเชื่อมกันได้เนาะแล้วเราก็คัดเบ้าลงไปเลยค่ะ อย่างนี้เลยง่าย ๆเลยนะคะ ทุกคนก็คือเอาลงไปตรงเนี้ยเหมือนพอเราเงยหน้าเงี้ยเราจะเห็นตรงนี้นะคะ แล้วเราก็จิ้มมันลงไป กิ๊งจะแต่งข้างนี้ให้ดูแล้วกัน ข้างนี้ชั้นตามันจะปิดนะคะ คืออย่างกิ๊งเองอะกิ๊งรู้แล้วว่าเบ้าตากิ๊งมันอยู่ตรงไหนอะไรเงี้ยมันก็ง่ายใช่ไหมแต่สำหรับใครที่ไม่รู้นะคะ ก็คือเราหาเนี่ยระหว่างลูกกระตาเรากับตรงโหนกคิ้วเราอะก็คือตรงกลางตรงนั้นแหละคือเราลงไปเลยนะคะ ลงแบบอย่างเงี้ยไปเลย ลงขอบตาล่างด้วยเพื่อให้เหมือนมันเชื่อมกันอะกิ๊งจะลงอย่างเงี้ยเลย เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาเลือกสีอายแชโดว์ซึ่งพอทุกคนรู้แล้วว่าชอบสีอะไร ชอบเนื้อประมาณไหน ใช้สีนั้นเลยค่ะ ใช้นิ้วมือก็ได้วันนี้กิ๊งจะใช้นิ้วมือให้ดู กิ๊งจะใช้วิธีที่ง่ายแล้วก็สามารถใช้ได้ทันทีใช้ได้จริง อย่างตัวกิ๊งเองนะคะ กิ๊งจะชอบ palette นี้ใช่ไหมแล้วกิ๊งก็ชอบสีนี้ สี favorite ของกิ๊งเลยอะเพราะกิ๊งรู้สึกว่ามันเป็นสีที่มี shimmer ฟุ้งแล้วตัวสีเป็นสีโทนแบบสีเดียวกับเสื้อสีเดียวกับสีที่กิ๊งชอบ กิ๊งก็จะใช้นิ้วมือเลยนะคะ ในการลงไปค่ะ ลงให้ทั่วเปลือกตาเลยถึงหัวตาด้วยนะ ถ้าเป็นสีที่ไม่เข้มไปกว่ากิ๊งอย่างเงี้ยลงมาที่หัวตาได้ แล้วก็เกลี่ยให้มันขึ้นไปถึงสีที่เราเพิ่งคัดเบ้าเมื่อกี้เนี้ย เสร็จแล้วนะคะ ให้ใช้นิ้วก้อย เมื่อกี้ใช้นิ้วกลางนะคะ แล้วก็ให้ใช้นิ้วก้อยลงที่หัวตา เพราะฉะนั้นถ้าเราจะลงหัวตาได้แปลว่าสีส่วนใหญ่เราจะต้องเป็นสีที่มันออก shimmer นิดนึงเนาะ มันจะทำให้เราแต่งตาสวยแล้วตาเราดูแบบว่าดูมีอะไรขึ้น อันนี้ก็แต่งอีกข้างหนึ่ง ง่ายมาก แปรงก็ไม่ต้องใช้ คือกิ๊งอยากให้แบบทุกอย่างที่กิ๊งแนะนำเนี่ยมันสามารถทำได้จริงเลยอะไรเงี้ย โอเค พอเราได้อายแชโดว์หนึ่งสีนะคะที่เราลงไป กิ๊งอยากให้ทุกคนมีอีกหนึ่งสีที่เป็นยืนพื้นสำหรับการเชื่อมสีอายไลเนอร์กับสีอายแชโดว์ของเรานะคะ ก็คืออย่างกิ๊งเองกิ๊งจะใช้เป็นสีน้ำตาลตรงนี้นะคะ น้ำตาล shimmer ตรงนี้ แล้วเราก็จะใช้สีนั้นนะคะ ในการลงบริเวณหางตาของเรา แล้วก็เอาไว้ลงที่ชิดโคนขนตาเราด้วย ใช้นิ้วก้อยนะคะ นิ้วนางก็ได้แต่นิ้วนางมันอาจจะดูใหญ่ไป นิ้วก้อยก็ดูไม่ถนัด เอาไงดี เราใช้นิ้วก้อยนะคะ ลงบริเวณหางตาเราตรงนี้ เสร็จแล้วก็เกลี่ย ให้ใช้นิ้วก้อยเนี่ยแหละดีที่สุดกิ๊งว่านะ เอานิ้วก้อยนะคะ ตั้งฉากกับจมูก ถ้าแต่งฝั่งนี้ แล้วเราก็จิ้มลงไป เราก็จะได้สีอายแชโดว์ที่ชัดขึ้นมาบริเวณหางตาเราก็จะดูเหมือนแบบว่าเป็นขึ้นมาหนึ่งระดับแล้ว ทีนี้เราก็จะใช้สีที่เหลือเนี่ยในการเกลี่ย ในกรณีนี้คือสำหรับคนที่ไม่มีแปรง แล้วก็สำหรับคนที่อยากใช้นิ้วมือเลยเพื่อความรวดเร็วด้วยความสะดวกด้วยอะเนาะ อยากแต่งตาให้ดูมีอะไรคือ เน้นให้มันฟุ้งละมุนเอาไว้ก่อน เสร็จแล้วใช้สีเดิมนะคะ นิ้วเดิม ลงบริเวณขอบตาล่างนะคะ ใช้นิ้วก้อยเหมือนเดิม สีน้ำตาลที่เป็นสีเอาไว้เชื่อมเหมือนเดิม ของกิ๊งนี่ใช้เป็นสีน้ำตาลที่มันมี shimmer นิดนึง ตอนนี้กิ๊งชอบแต่งตาให้มันมีความละมุน shimmer แบบนี้เนาะ ลืมบอกไปวันนี้กิ๊งทำผมมาเรียบร้อยมาก เพราะว่าจากคลิปที่ลงไปก่อนหน้านี้ทั้งหมดนะคะ ไม่ว่าจะทำผมทรงไหนก็คือหัวฟูมาก หลังจากแต่งเสร็จก็คือได้เป็นลุคที่หัวฟูมาก หลังจากคลิปนี้จะเป็นผมที่เรียบร้อยมัดอย่างนี้ตลอดหรือเปล่านะคะ แต่ว่าคงจะมัดตลอดแน่ๆ เพราะว่าไม่อยากหัวฟูตอนท้ายคลิปอะเราจะใช้ดินสออายไลเนอร์นะคะ เติมบริเวณโคนขนตาก่อน ทำไมถึงเติมโคนขนตาก่อน เพราะว่าเดี๋ยวพอมันเลอะไปที่เปลือกตาเราเนี่ย มันจะได้ดูแบบว่าเกลี่ยได้ง่ายขึ้น ถ้าเราเขียนที่เส้นขอบตาก่อนเนี่ย พอไอเนี่ยมันเลอะขึ้นไปแล้วอะเราจะกะไม่ถูก เพราะฉะนั้นเราเติมขนตาข้างล่างก่อน เติมโคนขนตาเนี่ยอย่างเงี้ย คือจริงๆมันใช้วิธีอย่างเงี้ย แล้วก็เขียนใช่ไหม แต่ว่ากิ๊งมองไม่ถนัดไม่งั้นเดี๋ยวมันจะหลุดกล้อง กิ๊งก็จะใช้วิธีการเหลือบมองล่าง ระบายตรงโคนขนตาให้มันเต็ม คือจริงๆถ้าใช้สีดำมันก็จะง่ายเนาะ แต่กิ๊งใช้สีน้ำตาลเข้ม มันก็เลยจะต้องถมเยอะนิดนึง เมื่อกี้เขียนด้านในเนาะ อันนี้ด้านบน เขียนไปเลยนะคะ เอาให้ชิดที่สุด เลอะก็ไม่เป็นไร แต่ว่าขอให้ชิดไว้ก่อน พอเราได้เส้นอายไลเนอร์ ให้ใช้อายไลเนอร์ดินสอเนี่ยสะกิดบริเวณหางตาเรา เหมือนแบบสะกิดขึ้นอะนิดนึงนิดนึง ขั้นตอนนี้เรายังไม่ต้องกะนะ ว่าแบบเราจะเขียนหางถึงไหนมันง่ายมากอะวิธีวัดหางอายไลเนอร์ของเราก็คือวัดอย่างนี้นะคะ มันก็จะได้ตาที่ดูสวยได้รูปขึ้น คือมันอาจจะดูไม่ได้วัดตามดวงตาเรา แต่ว่ามันจะวัดด้วย balance ของคิ้วและโครงหน้าของเราอะเพราะเดี๋ยวเราจะเขียนให้ได้รูปตาที่สวยขึ้น เราจะไม่ได้เขียนตามรูปตาของเราเลยนะ ขั้นตอนนี้ต้องใช้แปรงนิดนึงในการเกลี่ยอายไลเนอร์ที่เราลงไปเมื่อกี้เนี้ยให้มันฟุ้งขึ้น กิ๊งถึงได้บอกว่าไม่จำเป็นต้องให้มันเนียบเนาะ เพราะเดี๋ยวเราจะมาเกลี่ยมันอีกทีนึง พอเราเกลี่ยเส้นอายไลเนอร์ที่เราเขียนไปเมื่อกี้นี้ใช่ไหมให้ทุกคนดึงบริเวณตรงโหนกคิ้วตรงหางคิ้วอะดึงขึ้นมาอย่างนี้แล้วก็เกลี่ยขึ้นไปเราไม่ต้องกะอะไรเลยว่ามันจะต้องยาวเท่าไหนเราแค่ลงมันไปเหมือนแบบสะกิดอายไลเนอร์ขึ้นไปและอีกหนึ่งสีคือสีน้ำตาล matte นะคะจริงๆถ้าใครที่ไม่มีสีนี้ให้ใช้สีที่สีฝุ่นที่เอาไว้เขียนคิ้วก็ได้ใช้ได้เหมือนกันที่มันเป็นสีน้ำตาลเข้มเนาะอย่างกิ๊งจะใช้เป็นสีนี้นะคะสีน้ำตาลเข้มอันนี้กิ๊งใช้ทั้งหมด3สีก็คือสีนี้สีนี้แล้วก็สีนี้3สีนี้เลยใช้แปรงอันเดิมนะคะที่ใช้เกลี่ยอายไลเนอร์เมื่อกี้เนี้ยเอามาจิ้มสีน้ำตาลอันนี้ลงทับไปบริเวณอายไลเนอร์ดินสอที่เราลงไปเมื่อกี้นี้ พอเราลงทับไปแล้วนะคะให้เราลงทับตรงนี้ไปอีกเพื่อให้แนวอายแชโดว์และอายไลเนอร์ของเราเนี่ยมันเชื่อมกับที่เราคัดเบ้าไปตั้งแต่แรกเพื่อให้มันเชื่อมกันแล้วมันก็จะดูเหมือนตาเรามีความยาวขึ้นมีพื้นที่ด้านหลังมากขึ้น มันก็จะทำให้ดูเหมือนเรามีเส้น liner ที่มันฟุ้งๆและอีกหนึ่งสิ่งนะคะถ้าใครที่อยากได้ตาหวานๆก็ให้เติมสีเดิมนะคะสีน้ำตาลเข้มเมื่อกี้เนี้ยลงบริเวณขอบตาล่างแค่ตรงนี้พอแต่ถ้าสมมติว่าใครอยากได้ตาฟุ้งๆเบลอๆอะไรเงี้ยก็ไม่ต้องเติมแต่กิ๊งจะชอบเติมลงไปที่ตรงนี้เพราะว่ามันเหมือนช่วยทำให้ลายขนตาล่างของกิ๊งมันดูเต็มขึ้นให้ใช้นิ้วก้อยเหมือนเดิมลงสีที่ตอนแรกเราลงไว้บริเวณหางตาเนี่ยลงซ้ำไปอีกทีหนึ่งทับลงไปตรงนี้เลยทีนี้เรามีแนวแล้วว่าเราจะลงบริเวณตรงไหนลงบริเวณตรงที่บนอายไลเนอร์ที่เราเขียนไปแล้วก็ระหว่างตรงนี้ให้มันเป็น gap สามเหลี่ยมตรงเนี้ยช่องว่างตรงเนี้ยลงทับลงไปนะ แล้วก็เชื่อมมาถึงตรงนี้เลยแค่นี้มิติตาก็จะเกิดขึ้นแล้ว <laughs> มิติตาแล้วก็เอาสีเดิมทับลงไปสีแรกเลยที่เราลงทับลงไปตรงกลางทับอีกชั้นหนึ่งอะเนื้อสีอายแชโดว์ก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยเหมือนกันนะที่เราต้องเลือกเนื้อสีที่มันเกลี่ยง่ายเกลี่ยแล้วฟุ้งเม็ดสีดีอะไรอย่างเงี้ยและนี่ก็คือสีอายแชโดว์3สีนะคะแล้วก็อายไลเนอร์ดินสอนะคะที่เขียนไปแล้วจริงๆแค่นี้มันก็ complete แล้วนะในการแต่งอายแชโดว์ใช่ไหมแต่กิ๊งจะเพิ่มความชัดเข้าไปโดยการเขียนอายไลเนอร์เข้าไปอีกเป็นอายไลเนอร์ปากกานะคะกิ๊งก็จะใช้สีน้ำตาลเข้มเหมือนเดิมนะคะกรีดให้ชิดโคนขนตาที่สุดเลยทุกคนคือเหมือนเพิ่มความชัดของเส้นอายไลเนอร์ด้วยเพิ่มความชัดของเส้นขนตาด้วย เสร็จแล้วนะคะเราลากมันขึ้นไป อยากได้หางอายไลเนอร์ประมาณไหนก็ให้เราตั้งอย่างนี้แล้วก็เขียนไปคือเหมือนอยากได้มุมประมาณไหนก็ให้เขียนประมาณนั้นแต่อย่างกิ๊งจะชอบให้มันดูมีปลายขึ้นไปนิดนึงแต่ไม่ได้แบบขึ้นไปแบบอย่างเงี้ยอันนั้นก็คือจะได้เป็นลุคที่ดูเฉี่ยวดูเปรี้ยวขึ้นนะแต่ของกิ๊งจะเป็นลุคที่อยู่ตรงกลางนะคะระหว่างตาของกิ๊งมันก็จะทำให้เหมือนตากิ๊งดูมีรูปตาที่สวยขึ้นกิ๊งก็เลยจะชอบใช้วิธีนี้หางอายไลเนอร์เราก็ไม่ควรเกินคิ้วของเรานะคะแล้วก็คิ้วของเราเนี่ยก็ไม่ควรสั้นเกินอายไลเนอร์ของเราด้วยนะคะไม่งั้นมันจะดูตลกมากเสร็จแล้วนะคะขั้นตอนอายไลเนอร์ของเราวันนี้อายไลเนอร์นะคะมีวิธีเขียนหลากหลายรูปแบบเนาะว่าชอบให้มันดูตกชอบให้มันดูหวานชอบให้มันดูแบบว่าเชิดขึ้นไปเฉี่ยวขึ้นไปเป็น foxy eye หรือแบบ cat eye อะไรเงี้ยแต่อย่างกิ๊งเองเนี้ยกิ๊งจะชอบประมาณนี้นะคะเพราะว่ากิ๊งรู้สึกว่ามันทำให้ตากิ๊งดูไม่ตกทำให้ตากิ๊งดูแบบได้รูปสวยกิ๊งก็จะลงขึ้นไปกิ๊งจะไม่ลงสุด หางตาล่างนะคะ กิ๊งก็จะลงแล้วก็เขียนขึ้นไปให้มันขนานแบบอายแชโดว์ที่เราลงไว้เนี่ยขนานอย่างเงี้ยเพื่อให้เหมือนเกิดรูปตาอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะได้เป็นเส้นอายไลเนอร์ตรงนี้ แล้วที่เหลือก็คือดัดขนตาปัดมาสคาร่านะคะ แต่อย่างกิ๊งเองเนี่ยกิ๊งจะปัดค่อนข้างแบบให้ตาดูมีอะไรขึ้นมาหน่อย เวลาปัดขนตาตาก็จะฉ่ำๆแดงๆแบบนี้ และนี่ก็คือลุคที่กิ๊งพาทุกคนมาแต่งด้วยกันนะคะ ก็จะได้ตาแบบนี้เนาะ เห็นไหมว่ามันดูมีอะไรขึ้นเยอะเลยอะจากเดิมที่ตาโล่งๆอะพอเหมือน complete look แล้วอะแบบเสร็จทั้งหมดแล้วทั้งกรีดอายไลเนอร์ทั้งปัดมาสคาร่าแล้วอะคือมันก็คือดูดีขึ้นมาเลย และนี่ก็คือการแต่งตาที่ง่ายมากนะคะ ใช้แค่ 3 สีและใช้นิ้วมือในการแต่งนะคะ แล้วก็สำหรับใครที่รู้สึกว่าแค่นี้มันดูน้อยไปก็คือติดขนตาปลอมเข้าไปก็ได้นะคะ แต่ว่าสำหรับกิ๊งกิ๊งชอบประมาณนี้เนาะเพราะกิ๊งรู้สึกว่ามันทำให้เราเห็นอายแชโดว์ทั้งหมดที่เราแต่งไปทำให้เราเห็นเส้นอายไลเนอร์ที่เราแบบบรรจงเขียนลงไปนะคะ มันก็จะได้ลุคที่ดูแบบแต่งแต่ไม่เยอะแต่ดูมีอะไร แล้วก็ดูดีดูแต่งตาเป็นทั้งๆที่จริงๆ คือไม่ได้มีขั้นตอนอะไรเยอะแยะเลย คือต้องบอกว่าไม่ได้มีอะไรเยอะแยะ แต่ว่าขั้นตอนอาจจะมีประมาณนิดนึงเนาะสำหรับใครที่รู้สึกว่าอยากให้มันชัดกว่านี้นะคะ กิ๊งก็มีวิธีคือการที่ใช้แปรงที่ใช้เกลี่ยอายไลเนอร์เนี่ยแตะสีน้ำตาลเข้มนะคะ ที่เป็นเนื้อ matte ลงบริเวณหางตาอายไลเนอร์ตรงเนี้ยแล้วก็วาดขึ้นไปอย่างนี้ เหมือนแบบว่าเราสร้างเบ้าตาปลอมๆของเราขึ้นมาให้ดูชัดขึ้น แล้วก็ใช้นิ้วเกลี่ยแล้วก็สร้างเส้น liner ปลอมด้วยอายแชโดว์ขึ้นไปอีก มันก็จะดูตาเฉี่ยวขึ้นอีก นี่ก็คือการเติมให้เบ้าตาชัดขึ้น ดูตาชัดขึ้น แต่กิ๊งจะเปรียบเทียบให้ดูเลยนะคะ ตอนที่กิ๊งยังไม่ได้แต่งตากับตอนนี้ที่กิ๊งแต่งตาแล้ว มันดูแตกต่างกันจริงๆ แล้วมันก็ดูเต็มกว่า มันไม่ยากเลยถ้าทุกคนทำตามแล้วก็เข้าใจในสิ่งที่กิ๊งบอกไปนะคะ ทุกคนก็จะแต่งตาออกมาได้สวยมาก โดยที่แบบว่ามีความสนุกกับการแต่งหน้าขึ้นไปอีกหนึ่งระดับ เพราะว่ารู้สึกว่าอยากจะแต่งตาให้สวย แล้วก็สำหรับวันนี้นะคะ หวังว่าทุกคนจะได้ประโยชน์กับการที่กิ๊งมา แนะนำวิธีการแต่งตาง่าย ๆ แต่ได้รูปแบบที่เหมือนแบบว่าแต่งตาเป็นขึ้นมาเลยนะ เอาไปลองฝึกฝนลองทำดูนะคะ จะมากน้อยหนักเบาอะไรก็คืออยู่ที่โทนสีอยู่ที่ความชอบของเราเนาะ แล้วก็การกรีดอายไลเนอร์มันเป็นหนึ่งสิ่งเลยที่จะทำให้การแต่งตาเราดูเปลี่ยนไปในรูปแบบต่างๆ หวังว่าทุกคนเห็นคลิปนี้แล้วก็จะลองเอาไปฝึกแต่งดูนะคะเผื่อจะแต่งตามาสวยใครแต่งแล้วสวยออกมาเป็นยังไงมาคอมเมนต์บอกกิ๊งได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องกิ๊งให้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย
Perfect. Perfect.